กลิ่นเป็นแบบนมโยเกิร์ตเนื้อมันเยิ้มเหมือนมาก
อุ้ยกลิ่น นมโยเกิร์ต เออมันเหมือนเอ้ยมันเหมือนจริงๆ
เฮ้ย สุดสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บตอนนี้นะครับตีอยู่กับพี่กิตนะคะ ขันติไข่เยิ้มมาฝาก
อยากกิน อยากกินแล้วอ่ะ
ซึ่งจะบอกว่าตัวเนี้ยถ้าพี่เห็นตอนแรกมันเหมือนไข่จริงใช่ปะแต่จริงๆแล้วน้องเป็นแบบเจลลี่พุดดิ้งคาราจีเนนนะครับตัวเนี้ยไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์ด้วย
<laughs> อ่า อ่าเห็นรีวิวมาเหมือนไข่แบบเยิ้มๆเลย
มังสวิรัติเจทานได้ ใช่อันนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูแล้วติแกะให้ดูตัวเนี้ยคือ
อ่ะลองทำให้ดูหน่อย อุ๊ยวันนี้รู้สึก exclusive เจ้าของแบรนด์มาทำให้กินเอง
ถึงบ้านอันนี้นะครับเห็นไหมดูเนื้อมันเด้งมาก
เออมันเหมือนไข่ลวกเลยเนาะทุกคนดูดิมันเหมือนไข่ลวกมากเลยอ่ะ
นี่ ใช่แล้ว
พี่มีซอสเอาไหมลูกอันนี้อ่ะ
ไม่ได้
จริงเหรอ
กินกับซอสไม่ได้นะไม่เข้านะเพราะว่ามันเป็นรสแบบว่ารสชาติแบบอุ้ยเราดูความมันเด้ง
เอ้ย
เอ้ยนี่ขนาดไม่ได้แช่เย็นนะพี่กลิ่นเป็นแบบ
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยกลิ่น
นมโยเกิร์ตเนื้อมันเยิ้มเหมือนมาก
นมโยเกิร์ต เออมันเหมือนเอ้ยมันเหมือนจริง
เฮ้ย สุดๆอ่ะเหยาะซอส
ๆมา
<laughs> ไม่ได้
เหมือนไข่มากๆเลยอ่ะ
เวลาตายเนื้อเห็นใช่ปะแต่กลิ่นเป็น
ใช่ โยเกิร์ต
ขนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันทำไมหอมหอมหวานหวานเออใช่เหมือนคัสตาร์ดแดงจริง
คัสตาร์ด อันนี้ที่ปรับแยมให้มันแบบ slow ขึ้นครับจริงๆรสแรกๆมันจะแบบไหลกว่านี้อีกแต่ว่าอันนี้คือแบบ
ๆแสดงว่าใครที่ได้ล็อตนี้ไปคือ exclusive กว่า
เข้มข้นขึ้น ใช่ ก็คือในตะกร้ารสนี้แหละมันจะมีความเปรี้ยวหวานเลย
เออมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นนี่
ใช่
อร่อยจัง
สำหรับคนที่เป็นแบบว่าคนโตทานได้ครับตัวเนี้ยคือมันจะเป็นรสแยมอะส้มแต่ไม่มีกลิ่นส้มนะกลิ่นมันจะเป็นแบบพุดดิ้งนมโยเกิร์ต
ถ้าแช่เย็นมันจะเป็นก้อนไหม
ไม่แช่เย็นก็จะยังเยิ้มอยู่ครับถ้าแช่ฟิตก็จะได้เป็นไอศครีมใสๆเนื้อแบบพุดดิ้งเจลลี่เลยมันเหมือนมีชีวิต
จริงเหรอ ดึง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 เออ
คือ
มันเหมือนไอ้นี้เนี่ยการ์ตูนไข่อ่ะ
ถ้าใครขี้เกียจอะ
เออไข่ที่
แล้ว บุบ
อืมอืม บางคนมันเหมือนกินไข่แดงอ่ะ
มันแบบ
มันเหมือนกินไข่ลวกแบบเวียดว่าเราจะมันก็ยาก
แต่ว่ามันมีความแบบเปรี้ยวหวานหอม
พอมันแตกเข้าในปากปุ๊บมันตุ้มอ่ะ
เข้าใจหรือยังว่าทำไมลูกพี่ถึงให้สั่งอะไรนะ
เออ
<laughs> มันกินเพลินมาก
ทุกคน ลูกกิจที่มี19คนอ่ะสั่งไปแล้ว24กล่อง
แรงมากติ
แล้วคือเก็บตังค์ที่ผม
ใช่แต่ว่าวันนี้มาให้คนสั่งรู้นะครับแล้วจะบอกว่าจริงๆไม่ได้มีแค่นี้ครับมันมีอีกชั้นหนึ่ง15 อัน
อ่ะ
และมีช้อนให้อีก
ทั้งหมดกี่ชิ้นอ่ะ
30 ชิ้น
ราคาเท่าไหร่
159ตกชิ้นละ5 บาท3สตางค์ขายเอาสังคมวะ
159 หนูได้กำไรไงอ่ะ
<laughs> ได้แบบจำนวนแบบหลักสตางค์ต่อชิ้นแต่รวมกันก็ได้หลักบาทครับ
นี่กดตะกร้าด้วยนะครับรุ่นใหม่อร่อยกว่าเดิม
ใช่แยมเยิ้มขึ้น
มะละกอกล้วยส้มส้มละแวงแดงร้อนมะละกอกล้วยส้ม